ถ้านี่ไม่ใช่คาเฟ่ที่ทางเข้าอลังการที่สุด ทุกคนว่ามันจะมีที่ไหนอลังการเท่านี้อีกไหมเข้ามาคิดว่าจะถึงแล้วยังค่ะ
เข้า
มีเสียงบอกให้เราเดินตามทางต่อไปเรื่อยๆอีก คือเขาทำให้เราประทับใจแบบทุกการเดินตั้งแต่เข้ามาเลยอะทุกคนกว่าจะเข้ามาถึงตรงนี้คือแบบฟินแล้ว
ตื่นเต้นกับทางเข้ามาจนเหนื่อยขอแวะโซนแรกก่อนเลยค่ะโซนร้านอาหาร
จุดแรกที่เราทานจะชื่อว่าร้าน Toscana นะคะ เสร็จจากการทานอาหารก็ขอแวะเข้าห้องน้ำค่ะ แค่ห้องน้ำก็เก๋แล้ว ตามด้วยมาทานของหวานกันค่ะ
ที่
Henry Cottage นะคะ ก็จะมีบรรยากาศแบบอบอุ่นอบอุ่นค่ะ ตกแต่งด้วยไม้ทั้งหมดเลย feel ในร้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีมุมให้เราถ่ายรูปเหมือนกัน วันนี้เราก็จัดมาเบาๆค่ะน้ำหนึ่งแก้วเค้กหนึ่งชิ้น หรือใครสะดวกนั่งข้างนอกก็ร่มรื่นเหมือนกันค่ะจากอิ่มท้องแล้วเราก็จะไปเดินเล่นภายในบริเวณร้านกันค่ะ
หลัง
เดินไปเดินมาก็เจอเจ้าแพะทุกคนน้องเขาน่ารักมาก แล้วดูสะอาดมากอะไม่ค่อยมีกลิ่นใครอยากให้อาหารน้องเขาก็ได้นะคะ
เลย
เดินออกมาอีกนิดนึงก็จะเจอเป็นกระต่ายค่ะ โซนนี้เราก็ให้อาหารน้องได้เหมือนกัน ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่ร่มรื่นสุดๆเลยทุกคนจุดสุดท้ายคือโซนปลาคาร์ฟพอตกเย็นเราก็แวะมาจิบค็อกเทลตรงนี้ค่ะ
ที่ และ แล้ว
ก็สั่งอาหารมาเป็น prop อีกสักหน่อยแม้ตอนนี้จะอิ่มมากก็ตาม ถือว่าเป็นอาหารเย็นพอดี คือตรงเนี้ยถ้ามาค่ำๆนะแล้วว่ามันเป็นร้านที่สวยมาก แล้วเมนูที่เราสั่งอะทุกคนวันนี้คือมันอร่อยมาก เป็นเครื่องดื่มที่แบบหน้าตาสดใส มีความหวานแล้วก็รสชาติถ่ายมาจนจะกลับแล้วลืมบอกเลยค่ะ
ดี
ที่นี่ชื่อว่าบ้านกัปตันเรือนะคะร้านสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ค่ะ
ที่
และมีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นมากมายเลย ร้านอยู่แถวรามอินทราค่ะ เดินทางง่ายใกล้รถไฟฟ้า